สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนยอดละมุดครับผม ละมุดต้นนี้มันลูกเล็ก ซื้อกระสวยมาเลมาแล้วก็ไม่รู้ได้อะไรมา ไม่ตรงปกเนาะ ลูกเขาเล็กนิดเดียว เท่านิ้วโป้งเองโตกว่านิ้วโป้งหน่อย ก็เดี๋ยวผมจะเอาเอายอดของต้นที่เป็นพันธุ์แท้เนาะที่รูปทรงเขาได้ที่ดูว่ามันน่าจะเป็นกระสวยมาเลแท้ๆเนาะก็จะมาเสียบ เสียบตรงบริเวณนี้เลย นี่ครับ กิ่งกิ่งผมเตรียมมาแล้วทาบดูก่อนครับผม เรากรีดให้มัน ให้ขนาดมันมันเท่ากัน ขีดเบาๆก่อนครับผม คร่าวๆก็กรีดครับ มีดคมๆ สะอาดสะอาดหน่อย ตรงนี้เราก็ปาดเป็นริมครับผม อันนี้ยาวหน่อย อันนี้ยาว อันนี้สั้น ก็เสียบ ก็พันเทปเลยครับ กดให้แน่นแล้วก็พันทับเข้าไปครับ ผมแค่นี้ แบบนี้ได้แล้วครับผม พอสัก สิบห้าวัน สิบห้าวันเขาจะเริ่มแตกยอดขึ้นมาครับผม แตกยอดพอเราสังเกตเห็นยอดที่เขาแตกเนาะเราก็มาแกะสะกิดออกนิดนึงให้เขาโผล่ขึ้นมาได้เนาะ สิบห้าถึงยี่สิบวัน แล้วก็อันนี้ยังไม่ต้องกรีดออกนะ ให้เขาสมบูรณ์ดีก่อนแล้วก็ค่อยๆกรีดค่อยๆเปิด ไม่ต้องไม่ต้องเปิดทั้งหมด เปิดทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆไม่ต้องใจร้อนครับผม นี่ผมก็ เปิดไว้สองสามวันละ ยังเขียวอยู่ ถ้าเราเปิดเร็วเลยเขาจะแห้งครับผม ไม่รอด ต้องค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด กรีดออกกรีดออกทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวรอให้เขาแตกขึ้นมาเป็นใบก่อนแล้วก็ ค่อยๆมากรีดครับผม ก็ แค่นี้ครับผม คลิปนี้ง่ายๆสั้นๆทำง่ายๆครับผม เปลี่ยนยอดละมุด